แกกลับมาจ้ะ
โอเคจ้ะ
แม่เข้าไปนั่งในเลย
ข้างบนกับยาย
นั่งนั่งเนี่ย
เอามานี่ข้างบนเลย เออ แม่ ไปหา
แม่มานั่ง
ไม่โดนหรอกได้ได้ไปตรงนู้นแล้วให้แม่มานั่งตรงนี้ เออพอดีเลย
เฮ้ยแก้วไทยแก้วไทย
นี้นะครับ ได้จุดธูปเทียนบูชา รัตนตรัยเป็นที่ผู้กล่าวนำนะครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทโธ ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน
Dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ tena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ buddhasamaṃ natthi tasmā ratanaṃ dhammasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ
อาจารย์อันนี้ฉันกับปลาร้าด้วยนะส้มตำปลาร้าก็ลาบ มีตไม่ต่อนมาต้มแล้ว
ว่างว่าน่ะต้องตั้มยังดิไม่ต้องยกมาหมดหัวทิ้งแค่
อ๋อ
ถวายพระทหาร ถวายทานก่อน ขอเชิญทุกท่านนะครับ
พระคะวะโต
ภะคะวะโต อะระหะโต อะระหะโต สัมมาสัมปันนัง
ปันนาง
สาลีนัง ภัตตานิ โอโนชาย ซึ่งมีบิดามารดาเขาจับต่อนั่งคล้ายๆมือเลยดูน้องประเคนเลย บักเกลูกพี่ยกเข้าไปข้างในดิเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นไปที่ต่อพี่ยกเข้าไปข้างใน
บางชนเลยพ่อ
บักเกลูกพี่ยกข้างใน
ยกขึ้นหรือไม่เป็นไร โอ้ยน้ำตาลุงก็ได้ขึ้นไหนคะ มีไหม ขอโอเคแล้ว
มือเอื้อมมาดิ ข้างในเอื้อมแล้วก็เอื้อมไปเมื่อ
ใจเย็นค่ะ
อาจารย์บอกโคก
เดี๋ยวก็เข้าได้แล้ว
ฮัลโหล อาจารย์บอกโคกดีกับเจ็ด
ไม่เป็นไร
ฮะ ลูกเนียงค่ะสตอเป็นหนอนหมดอาจารย์ลูกเนี้ยใช่
น้ำจิ้มด้วยเนี่ย ทำจิ้มได้
ร้น
วันนี้มัน
มามามาหมดเออมาหมด
จานพอ
วันนี้คุณยาย
เอากุญแจห้องมาเถอะ
มีแล้วนะ
ไม่เป็นไรเอาไปเสริมเลยอันนั้นเอามาแล้ว
เอาป่ามาพระป่าเลย อิมานิ มะยังเต กูสังโฆ อิมานิ บังส
ยกถวายเลย ยกด้วยกัน เอาว่า ยกพระพุทธรูปถวาย
ลุกๆเจ้าทุกคนเลย
ยกที่ถวาย
หมดแล้วมั้งเต็มแล้ว
เราไปนะ นี่ตั้งหนามแดงเลย
เนี่ยคนน้ำ
มีอะไรเจ้า
นั่งตรงนั้นแหละ
วันตรายโยสุขีติภาเตติปุญญาสปาทิโนตัสมาสเต
ที่เวลามาทำบุญวันเกิดวันนี้นะครับตรงวันที่10นะครับธันวาคม พุทธศักราช2567นะครับ
เลสากยานันนันทิวัตโนเลอภิเสเกตาปพุทธ แต่คิดถึงพระสาร เหมือนโยมเลี้ยงมาแต่น้อย ดื้อไหมตอนน้อย วัดมีพระเยอะไหมที่นี่ แต่ต่อย
ยังหนาวมาดิยังไม่ได้ยังหนาวไม่ใช่ เอาใบเดียว
เดินเป็นระเบียบนะครับ
เอาบ้านต้องเอาบ้านไปเข้าคิวเอาบ้านนู่น แถวจ้า ออกตอนนี้
ช้าๆได้แล้ว
เอามา
อ่า จ้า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 
ได้ค่ะ